ชิญครับ
ครับ อยากทราบวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาจังหวัดพังงาในครั้งนี้นะครับ
ครับครั้งนี้ก็เป็นการเดินทางออกจากกรุงเทพเพื่อมาพบปะพี่น้องประชาชนครั้งแรก ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับโดยปกติแล้วผมออกเดินทางไปพบปะกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศตลอดเวลา ครั้งนี้ตั้งแต่มีนาพฤษภาเมษาก็แทบไม่ได้ทำกิจกรรมแบบนี้เลย นี่ก็เป็นครั้งแรกเราเลือกมาที่จังหวัดพังงา แล้วหลังจากนี้วันพรุ่งนี้จะไปที่จังหวัดภูเก็ต วัตถุประสงค์ของการเดินทางมาก็คือการมาพบปะ นักธุรกิจในท้องถิ่น เพื่อให้เข้าใจปัญหา ว่า แต่ละท้องถิ่น มีปัญหาเกิดปัญหาได้รับผลกระทบยังไง และต้องการความช่วยเหลือการสนับสนุนอะไรจากภาครัฐบ้าง ทุกวันนี้ ภาคท่องเที่ยว ที่อยู่ใน ฝั่งภาคใต้ฝั่งอันดามันได้รับผลกระทบเป็น จำนวนมากนะครับทำให้ผู้ประกอบการนะครับ ต้องดิ้นรนกระเสือกกระสนทางเศรษฐกิจเพื่อให้ธุรกิจของตัวเองอยู่ได้ มาฟังข้อเสนอมาฟัง ทางออกของแต่ละธุรกิจ เพื่อเอาแรงบันดาลใจ ไป บอกเล่าต่อให้กับคนอื่นนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่พวกเราเดินทางมาในพื้นที่เพื่อเข้าใจปัญหาเพื่อเข้าใจว่าแต่ละพื้นที่ของประเทศเกิดอะไรขึ้นบ้าง
หลังจากเรารับทราบปัญหาของภาคเอกชนแล้วทีนี้เราจะเริ่ม หาทางช่วยเหลือเขายังไงบ้างครับ
ก็มี2อย่างนะครับที่ผมคิดว่าทำได้หลายเรื่องเนี่ยนะครับ เป็นข้อเสนอในเชิงนโยบาย หลายเรื่องเป็นข้อเสนอที่ ผู้ประกอบการในแต่ละพื้นที่อยากจะให้รัฐบาลช่วย ซึ่งข้อเสนออย่างนี้เราสามารถนำไป ประยุกต์กลับเป็นนโยบายได้เพื่อนำเสนอเข้าไปสู่สภาผู้แทนราษฎร ผ่านนะครับ อดีตสสของพรรคอนาคตใหม่ซึ่งเคยเป็นเพื่อนร่วมงานของผมนะครับผมก็จะสามารถเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปฝากให้พวกเขาไป ทวงถามตรวจสอบนะครับจาก ฝ่ายรัฐบาลนะครับ
การเมืองท้องถิ่นเรามีโอกาสจะปักหมุดลงที่พังงาไหมครับ
ในพังงาเป็นจังหวัดที่เราตั้งใจ จะส่งผู้สมัครลงแข่งขันในการเมืองท้องถิ่นที่จะมาถึง ดังนั้นมาในครั้งนี้ก็เป็นการพูดคุยกับทีมที่จะลงสมัครของเราด้วย พูดถึงกลยุทธ์พูดถึงนโยบายที่เราจะใช้ในการสร้างศรัทธากับพี่น้องจากประชาชน
เรามีคนในใจหรือยังครับที่
อะไรนะ
จะลงเป็นผู้สมัคร
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่จะ สรรหาคัดสรรครับ แต่ลงแน่นอนครับที่พังงา ก็ ฝากพี่น้องชาวพังงานะครับพวกเราคณะก้าวหน้าต้องการที่จะทำการเมืองท้องถิ่นให้ดีขึ้นต้องการที่จะสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับให้ดีขึ้นอยากให้จังหวัดพังงาน่าอยู่ดังนั้นผู้สมัครลง การแข่งขันในการเมืองระดับท้องถิ่นของพวกเราจะเอานโยบายที่จะสร้างพังงาที่ดีกว่านี้ที่น่าอยู่กว่านี้ไปนำเสนอให้กับทุกท่านโดยหวังว่า จะได้รับความศรัทธา จากพี่น้องชาวพังงา